อย่าเพิ่งให้คำแนะนำสั่งสอนกับบุคคลที่เขาไม่เห็นคุณค่า เพราะสุดท้ายมันจะเสียเวลาแล้วก็เปลืองแรงไปเปล่าๆ เหมือนดังในสมัยพุทธกาลเนี่ย ในเทศนาสูตร สังยุตตนิกายสลายตนวรรค เคยมีคนถามพระพุทธเจ้าว่า พระองค์เนี่ยมีความปรารถนาที่จะโปรดสัตว์ถ้วนทั่วหน้าเหมือนกันใช่ไหม พระองค์ก็ทรงตอบว่าใช่ แต่ทำไมบางครั้งพระองค์แสดงธรรมโดยเคารพ แสดงธรรมด้วยดีกับบุคคลบางกลุ่ม แต่กับบุคคลบางกลุ่มพระองค์ทรงไม่ทำอย่างนั้น พระพุทธเจ้าก็เลยถามกลับไปว่า นายคามณี ในโลกนี้มีผืนนาอยู่สามแบบด้วยกัน ผืนนาดี ผืนนาปานกลาง และผืนนาเลว ผืนนาเลวก็คือเป็นดินที่แข็ง ดินที่เค็ม ชาวนาจะพึงหว่านพืชกับผืนนาใดก่อน นายคามณีก็ตอบว่า ย่อมหว่านผืนนาดีก่อนเป็นลำดับแรก และผืนนาปานกลางเป็นลำดับต่อมา ส่วนผืนนาเลวอาจจะหว่านบ้างไม่หว่านบ้าง เพราะสุดท้ายมันไม่เกิดประโยชน์ ก็มีแต่จะเป็นอาหารให้กับพวกโค พระองค์ก็เลยทรงตอบว่า ฉันใดก็ฉันนั้น เราจึงให้ความสำคัญกับบุคคลที่เป็นผืนนาดี หมายถึงใคร หมายถึงบุคคลที่มีความเคารพในพระองค์ มีความเชื่อมั่น มีความศรัทธา มีความพร้อมที่จะเรียนรู้ เมื่อสอนกับบุคคลเหล่านี้ไป ก็จะทรงแสดงธรรมงามในเบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุด ก็จะได้รับประโยชน์ ส่วนบุคคลที่เป็นผืนนาเลว พระองค์จึงทรงให้ความสำคัญเป็นลำดับสุดท้ายนั่นเอง ฉะนั้นสิ่งนี้ก็สามารถนำไปเป็นข้อคิดให้กับพวกเราได้ว่า บุคคลบางคนเราก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปให้ค่าเขาขนาดนั้น เราให้ค่ากับบุคคลที่ควรแก่การให้ค่าก็พอ เจริญพร เจริญธรรม